สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้ เป็นวันที่สองครับผม หลังจาก ขนโคลนไปขนขี้โคลนออกไปหมดแล้ว โอ้ ขุดเขาวะหัวหน้า ขุดเขาวะเนี่ยแล้วเนี่ย ช่างเขียวขุดเข้าไหมเนี่ย อุ้ยขุดสบายอยู่นะเนี่ยอู้มีแต่หินเลยครับ บ่อนี้มีแต่หินเลยนะ แล้วก็มีขี้โคลนเล็กน้อย โอ้โหดูครับ โอ้ ช่างเขียวเจองานหยาบแล้ว วันนี้ขุดหินครับ โอ้โห ถ้าไม่เอาไปถมสาให้เขานี่ขายไม่ได้นะครับนี่ ดินแบบนี้ เขาเรียกว่าดินอะไรเนี่ย หินอะไรเนี่ยทุกคน ถ้าไม่เอาไปถมสระให้เจ้าของที่สระนี้ ขายไม่ได้แน่นอนยังไงก็ขายไม่ได้ เอาไป เอาคือออกมาได้เนี่ย แห้งๆเนี่ยแห้งๆเนี่ยพี่ ดินนี่แข็งมากเลย โอ้ เนี่ยต้องโกยมาเรื่อยๆครับ งั้นขุดไม่เข้านะ อืม เขาเรียกว่า หินอะไรเดี๋ยวเรา อุ้ยไม่ไปหาช่างเขียวดีกว่ามีแต่ขี้โคลน ว่าจะไปถามช่างเขียว มันไม่ใช่ดินดานนะมันไม่ใช่ดินดาน ต้องโกยมาแบบนี้เรื่อยๆลงมาแล้ว สวัสดีครับลูกพี่
ครับ
คุณยากว่าดินเนี่ย คุณเนี่ยคุณยากบ่
คุณว่ายากหรอครับ
แม่นบ่
ครับ
ว่าแต่มันขุดยาก มันมันเป็นหินอย่างเนี่ยฮะ
ฮะ เอาเรื่องลำดับนี่บ่ ยังมานั่น เดี๋ยวจะกดลงไปอีกอยู่
เขาเอิ้นหินอย่างเนี่ย ฮะ
เรียกดินอะไรเนี่ย
ดินอย่างเนี่ย
ฮะ
ดินอย่างเนี่ยเขาเอิ้น
ดิน อัน ผมกับบ่ฮู้จักซื้อคือกันครับ
ลุงเขาเอิ้นดินอย่างครับเนี่ย เขาเอิ้นดินอย่างเนี่ย
ดินดาร
ดินผสมหินอ๋อ
บ่ฮู้จักซื้อคือกัน ดินดาร
แม่นบ่ลุงดินดานบ่ เอา แซกขับเองเลยครับ เอาถอยมาลูกพี่ ถอยไปถอยไป อ่าเรียบร้อย นาเซกนี้ เริ่มขับเก่งเหมือนกันนะ ขับฝีมือ สุดยอดมากเลย นี่ครับ เรียนรู้เร็วมาก อือหือ เนี่ยความ ความกว้างของสระก็ จะอยู่ประมาณนี้นะพอขยายสระออกมาด้วย น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละอุ้ยเหยียบขี้โคลน น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับความกว้าง เป็นไม่ใช่คนในความกว้างไปนู่นนี่ความยาวก็ จะถึงน่าจะถึงตรงนี้แหละ ความยาวมัน ประมาณนี้นะ เสร็จก็ก็ ขับเหมือนเดิม มาแต่เช้าเลยครับ พอนอนบ่อครับ <laughs> นอนบ่อเลยจับแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้ มาเร็วเถอะ มาเร็วมากเลย เป็นไงฝีมือปะ ฝีมือฝีมือ
เด็กปั้นเด็กปั้น
เด็กปั้นเด็กปั้นของช่างเขียวนะ เดี๋ยวช่างเขียวเจ้าตกงานได้เจ้า
โอ้ย เกาะดีๆแล้วเนาะ
<laughs> อย่างนะ
เกาะดีๆแล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวแทรกขับขับเก่งขึ้นมาเจ้าตกงานวันนี้ เขาลึกซ้ำไหนเนี่ยซ้ำนี่บอกฮะ บ่หูคือกัน <laughs> ยังบ่หูครับ เพิ่นยังบ่หูความลึก ขุดไปนิดเดียวเจอชั้นหินละ นิดเดียวเอง ไป โอ้น่าแซกใส่เยอะมากเลย ไปแล้วครับ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย โอ้ย